ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงอุบัติขึ้นในโลก ณ กรุงพาราณสี มีบุตรเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่ามิตรวินทุกะ บิดาของเขาเป็นมหาเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติมากถึง 80 โกฏ แต่แม้จะเกิดมาท่ามกลางความมั่งคั่ง มิตรวินทุกะกลับเป็นคนไร้ศรัทธา ไม่รักษาศีล และไม่ใส่ใจในธรรม ตรงกันข้ามกับบิดามารดาของเขา ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท และตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ครั้นเมื่อบิดาถึงแก่กรรม มิตรวินทุกะจึงเข้าไปบอกมารดาว่า เขาตั้งใจจะนำทรัพย์จำนวนมากออกไปค้าขายทางเรือ ทันทีที่ได้ยิน มารดาก็รีบห้ามด้วยความเป็นห่วง อย่าไปเลยลูก ทรัพย์สมบัติของตระกูลเรามีมากมาย ใช้ไปทั้งชีวิตก็ไม่หมด การเดินเรือในทะเลมีภัยอันตรายมาก ที่สำคัญที่สุด เจ้าคือบุตรเพียงคนเดียวของแม่ หากเจ้าจากไป แม่คงเป็นทุกข์ยิ่งเพราะคิดถึงเจ้า เชื่อแม่เถิดลูก อย่าไปเลย แต่มิตรวินทุกะไม่ยอมฟังแม้แต่น้อย เขายืนกรานจะออกเดินทางให้ได้ เมื่อมารดาพยายามห้าม จับข้อมือเขาไว้แน่นด้วยความห่วงใย แต่มิตรวินทุกะกลับสะบัดมือออก จนผู้เป็นแม่ล้มลงแทบผืน จากนั้นเขารีบลงเรือออกเดินทางโดยไม่เหลียวหลัง การเดินเรือดำเนินไปได้เพียง 7 วัน เรือลำนั้นก็เกิดเหตุผิดปกติ หยุดนิ่งอยู่กลางมหาสมุทร ไม่อาจแล่นต่อไปได้ ชาวเรือต่างเชื่อว่าต้องมีผู้เป็นกาลกินี ผู้ซึ่งนำความอัปมงคลมาสู่การเดินทาง อยู่บนเรือลำนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจจับสลากเพื่อหาผู้นั้น และผลสลากก็ตกแก่มิตรวินทุกะถึง 3 ครั้งซ้อน ไม่มีใครกล้าขัดผลแห่งสลาก ในที่สุด ชาวเรือจึงจับเขาลอยแพออกไปกลางทะเล แพไม้ลำนั้นลอยไปจนถึงเกาะแห่งหนึ่ง บนเกาะมีนครใหญ่ งดงามตระการตา ประดับประดาด้วยความวิจิตรอลังการ แต่แท้จริงแล้วที่นั่นคืออุสสทนนรก ทว่าด้วยอำนาจแห่งกรรมจากการทำร้ายมารดาของตนเอง นรกอันน่ากลัวเต็มไปด้วยเหล่าสัตว์นรกที่กำลังรับการลงทัณฑ์แห่งนั้น กลับปรากฏแก่สายตาของมิตรวินทุกะ เป็นนครอันสวยงามน่าหลงใหล เขาเห็นสัตว์นรกตนหนึ่ง มีจักรกรดอันคมกริบ หมุนอยู่บนศีรษะ สัตว์นรกตนนั้นส่งเสียงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด แต่ในสายตาของมิตรวินทุกะ จักรนั้นกลับดูเหมือนดอกบัวอันงดงาม เครื่องจองจำทั้งห้าปรากฏเป็นเครื่องประดับ เลือดที่ไหลออกจากกายสัตว์นรก เขากลับเห็นเป็นเครื่องหอมประทินกาย แม้เสียงร้องแห่งความทรมาน ก็ยังฟังคล้ายเพลงขับอันไพเราะ มิตรวินทุกะเดินเข้าไปใกล้ แล้วกล่าวขึ้นว่า สหายเอ่ยท่านทัดดอกบัวมานานแล้ว ขอแบ่งให้ฉันบ้างเถิด สัตว์นรกนั้นตอบกลับอย่างอ่อนแรง อย่าเลยสหาย นี่ไม่ใช่ดอกบัว แต่มันคือจักรกรดอันคมกริบ แต่มิตรวินทุกะกลับไม่เชื่อ และกล่าวด้วยความขุ่นเคืองว่า ท่านไม่อยากให้ฉันจึงพูดเช่นนั้นใช่หรือไม่ สัตว์นรกนั้นจึงฉุกคิดขึ้นได้ว่า กรรมของเราใกล้สิ้นแล้ว ชายผู้นี้คงเคยทำร้ายบิดามารดาเช่นเดียวกับเรา จึงเห็นจักรเป็นดอกบัว เราจักมอบจักรกรดนี้ให้เขาแทน แล้วสัตว์นรกจึงกล่าวเชื้อเชิญว่า มาเถิดสหาย เข้ามาใกล้ๆ เราจะให้ดอกปทุมนี้แก่ท่าน มิตรวินทุกะก้าวเข้าไปด้วยความยินดี ทันใดนั้น สัตว์นรกก็โยนจักรกรดลงบนศีรษะของเขา จักรหมุนคว้าม บาดลึกลงบนกระหม่อม ในวินาทีนั้นเอง มิตรวินทุกะจึงรู้ว่า สิ่งที่เห็นเป็นดอกบัว แท้จริงแล้วคือกงจักรแห่งนรก เขาร้องด้วยความเจ็บปวด ขอให้สัตว์นรกนำจักรกลับไป แต่สัตว์นรกตนนั้นก็อันตรธานหายไปแล้ว มิตรวินทุกะต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสอยู่ในนรกนั้นเป็นเวลานาน ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากอกุศลกรรม คือการทำร้ายมารดาของตนเอง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กาเหว่าเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ